ถ้าให้เลือกเจอผีอ่ะอยากเจอผีอะไรมากที่สุด
ผีกระแทกหัวผีกระแทกหัว
เฮ้ยหัว ถ้าวันฮาโลวีนเนี่ยอยากเจอผีอะไรมากที่สุด
เลียหัวเลียหัว
ผมอยากรู้ว่าผีเลียหัวมันร้องไง
อ๋ออ๋อ
อ่ะผีเลียหัวช้าๆ
กระแทกแบบเร็วๆจุกๆ ไปแล้ว
รายการนี้เหมาะสำหรับผู้ชมที่มีอายุ 18 ปีขึ้นไป เนื้อหามีคำพูดจาทะลึ่ง ลามกอนาจารพวกโลกสวยอย่าเพิ่งมาเสือกดู แล้วอย่าให้กูรู้นะ ว่ามึงมาแอบดู กูจะฟ้องพ่อมึง แต่ถ้ามึงจะดู มึงไปตามพ่อ แม่ มึงมาดูด้วย กูเตือนแล้วนะ ไอ้สัตว์
เอาละฮะสวัสดีฮะวันนี้มาอยู่กับพวกเราเช่นเคยกับแก๊งติดอ่าง
เราอยู่กันที่ร้าน
Heaven High ค่ะ
เซนราชพฤกษ์ค่ะ
เส้นราชพฤกษ์ติดตรงถนนเลยใช่ไหม ใช่
คนมานี่ปุ๊บรู้เลย
ใช่ครับเรามาในธีมฮาโลวีน
เราต้องมาถามคำถามเกี่ยวกับเรื่องผี
ก่อนจะถามเนี่ยเดี๋ยวขอให้น้องเขาแนะนำตัวก่อนชื่ออะไรบ้าง
คนแรกฮะ
ชื่อมิจังค่ะ
สัดส่วน
34 26 35ค่ะ
เฮ้ยเราอันนี้ ของเดิมเลยปะของเดิมเลยปะ
หมอทำ
อ๋อหมอทำ
หมอให้มาหมอให้มา
แล้วเราทำแค่นมอย่างเดียวอ่ะ
อย่างเดียวค่ะธรรมชาติ
แล้วทำหัวนมด้วยไหม ฮะแล้วเราทำหัวนมด้วยไหม
หัวนม
หัวนมใช่
หัวนมหนูใหญ่
เพราะ
เขารู้ได้ไง
ไม่เพราะปกติน่ะคือต้องให้หัวนมสีชมพูไง
เอาพี่ไม่เคยเห็นของหนูพี่จะรู้ได้ยังไงอ่ะ
เฮ้ยปกติชมพูอยู่แล้ว
ใช่ เนี่ยเหมือนสีนี้เลย
อุ้ย
สีนี้ อ่ะตัวเองสมมติ
ชมพูสดมาเลย
อันเนี้ยคือหัวนมน้อง ลองเรียน
ทำให้ดูหน่อย
ลอง
ไม่ถือตรงนี้อ่ะ
เอาสิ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 
อะไร
เอาดิเอาสมมติตรงนี้อันเนี้ย ไม่โดนมันไม่โดนคิดว่าอันนี้คือหัวนมน้องเอาให้สุด
ไป โดนแล้ว
กรอบด้วยค่ะกรุณาใส่กรอบด้วยค่ะ
เอาพี่เอากลับบ้าน
กลับบ้านเหรอ
เออ
ใส่กรอบด้วยนะพี่ใส่กรอบด้วย
เอาไว้บน
เอาเก็บ
เวลา
เก็บไว้จริง
เวลาคุยฮัลโหลนี่ ก็คือได้กินเหมือนกันเราฮะแนะนำตัว
น้ำหวานค่ะ
น้ำหวาน นี่ที่มาเอาคำว่าหวานเจี๊ยบ
ดูหน้าหนูด้วย
ใช่ไหม พี่เนี่ยเดินเข้ามาแล้วพี่เห็นเราคนแรกกันนะ
โอ้ย
พี่ซูมเลยว่าคนนี้ต้องใช่แน่
ใช่อะไรอ่ะ
เอางี้ป่ะ ผมให้พี่ทายสัดส่วน
ๆคือน้องเป็นคนที่หุ่นดีมากนะครับ
ค่ะ
เป็นคนที่แบบว่า คือใช่อ่ะตัวเล็กกับเล็กวา
อ๋อ เอากลับบ้านได้ไหมพี่
ไม่ต้องวันธรรมดาไม่ได้
ทำไมอ่ะ
ลืมแล้วลองรายการเรา
ถ้าวัดเราอะ
ถ้าวัดเรา
ใช่
วัดยังไงอ่ะ
ไม่คือมัน คือ เพราะว่าถ้าเกิดว่าพี่มองด้วยตาเนี่ย
ไม่ได้
มันคนดูจะหาว่าโกหก
เพื่อนขยายแล้วพี่
ใช่พี่ต้อง อุ้ย
เออ
ประมาณนี้เหรอ มีช้อยให้เลือกไหม
พี่จริงจังกับการวัดตัวมากเลย
ขอสองช้อย
34 36
34 36เหรอพี่ลืมมาแว่นมาปกติพี่เป็นคนใส่ตาสั้น
จริงเหรอ
วันนี้
งั้นซูมดูซูมดู
36ได้ไหม
ไม่ถึง34พอ
34เหรอ แต่นี่คือก็คือทำมาแหละ
ไม่หนูตัวเล็กไง
แล้ว
มันก็ดูเหมือนใหญ่แต่จริงๆไม่ใหญ่
เออใช่นะจริงๆแต่คืออ๋อเป็นเพราะน้องตัวเล็กจริงๆดูดิแต่ผิวน้องเนียนนะเนียนมากเลย
จริงเหรอ
จริงๆเนียน
อ่ะดู
เดี๋ยวผมจะถามคำถามแรกเลยนะถ้าให้เลือกเจอผีอ่ะอยากเจอผีอะไรมากที่สุด
ผีกระแทกหัวผีกระแทกหัว
เฮ้ย
หัว
เราชอบเหรอ
ชอบ
มันจุกนะ
หนู
มันจุกนะ
โอ้ยหนูชอบมากพี่สบายสบาย
ผีกระแทกหัวเนี่ย มันมีสองอย่างนะด้านหน้ากับด้านหลังชอบแบบ
เออ
สองด้านเลยค่ะพี่
เฮ้ย บ้าไปแล้ว
มัดรวมมาเลยจ้ะ
เคยเจอ แล้วเคยโดนกระแทกจนแตกเลยไหม
โอ้ยไม่ได้หนูต้องกระแทกเอง
ต้องกระแทก ชอบขึ้นไหมเวลาโดนกระแทกเนี่ย
ชอบค่ะ
เราเป็นสายขึ้นเหรอ
ชอบขึ้น
ใช่ไหมแล้วมีแบบร่อน
หนูว่าหนูสุดกว่า
เฮ้ย
อะไรอย่างเงี้ย
แล้วแต่อารมณ์
แล้วแต่
รู้สึกว่าแบบรู้สึกว่าเอาความจริงมาพูดนะ
โอ้ยไม่ใช่คนแบบนั้น
แล้ว
ถ้าวันฮาโลวีนเนี่ยอยากเจอผีอะไรมากที่สุด
เลียหัวเลียหัว
ผีเลียหัว
เสียวดีไง
แล้วเคยโดนเลีย จนเสร็จปะถามจริง
มันก็เสร็จปะ
ข้างล่างเราอะเราดูแลไงอะ
หมายถึงช่วงล่างเหรอ
ใช่
หนูซ่อมตลอดเลยพี่
แสดงว่าเราใช้งานหนักอะสิใช่ไหมแล้วลกไหมข้างล่างอะจริงลกไหม
ไม่นะหนูเอารถไถมาไถเรียบร้อยแล้วเนี่ย
ผมอยากรู้ว่าผีเลียหัวมันร้องไง
อ๋ออ๋อ
อ่ะผีเลียหัวช้าๆ
แล้ว
นี้ผีกระแทกหัว
กระแทกแบบเร็วๆจุก ไปแล้ว
ไม่ถ้าอยากเจอวันที่31มาเจอกันพี่
เฮ้ย อ๋อที่ร้านนี้วันที่31เขาจัดกิจกรรมด้วยใช่ไหม
ก็มีค่ะมีค่ะ
ใช่
อ๋อ
แล้วเราพร้อมที่จะโดนผีเลี้ยงหัวอยู่ไหม
โอ้ยพร้อมมากค่ะพี่
ตลอดเลย
ไม่ต้องถึง
จริงเหรอ
วันนั้นหรอกวันนี้ก็ได้เลย
เฮ้ย
คำถามต่อไปเนี่ยผมจะถามไปแล้วให้ช่วยตอบผีอะไรหัวเปียก
ผีแตกใส่หัวค่ะ
เฮ้ย
ผีแตกใส่หัว
ได้ไหม
ได้ไหมไม่
ได้
แล้ว
กลัวค่ะ
เราชอบไหมปกติเราเคยโดนไหม
โดนสิคะ
ใส่หัวหรือใส่หน้า
ทั้งหน้าทั้งหัวเลยค่ะ
แล้ว สมมติถ้าโดนหน้าเราทำไง
ก็ฟินค่ะ
แล้ว
เดี๋ยวอย่าเอาคนเรื่องความจริง ออกอยู่นะออกทีวีอยู่นะเดี๋ยวใจเย็น
มีลิ้นเลียไหม
ก็มี
ขอ
นิดนึงเหรอ
โชว์ลิ้นให้กล้องหน่อย
พี่เลียว
ลิ้นสั้นนะพี่
จะเลียวหัวน้อง
หน้าเสร็จเป็นยังไง
ก็หน้านี้
เสร็จแล้วอ่ะ
ก็อ๋อ
เฮ้ย ก็นี่ไง อันนี้มันคืออันนี้แหละ
เสร็จรอบสองเป็นยังไงเอามากินเสร็จรอบแรกอ่ะรอบสองเป็นไง
รอบสองอ๋อ รอบสองก็แบบ
ก็เหมือนเดิมนะ
อ๋ออะไรอย่างเงี้ยแบบ
น้ำสองน้ำสอง
รอบสาม
พอเดี๋ยวพี่พักเถอะ พักเถอะ
คำถามต่อไปครับผีอะไรเอวแทบหัก
พี่กระแทกค่ะ
ผีกระแทก
ผีอะไรอะ
พี่กระแทกไง กระแทกเอวจนแทบหักไง
ผีอะไร
อ๋อ
โอ๊ ย
ผีกระแทกหู
ไม่กลัวถามจริงกลัวไหม
ไม่กลัวชอบ
ชอบแบบรุนแรงเลยเปล่าหรือว่า
แบบกระแทกอ่ะใช่พี่เคยดู Fifty Shades ไหม
เคย
มันยังไง
มันมัดอย่างนี้เลยมันมัดอย่างนี้เลย
เอาแล้ว
ใช่ใช่ใช่
มัดเดี๋ยว
โอ๊ย
มัดงี้เหรอแล้วก็ให้กูเลียงี้เหรอ
เออมันมัดอย่างนี้เลย เออใช่ใช่ในหนังมันทำอย่างนี้เลย
ใช่ป่ะ ไม่แต่อันนี้หนังนี่กูไม่เคยดูจริงๆนะ
จริงเหรอ
อ้าวแล้วทำได้ไง
กูดูแต่ไก่ทองทุกวันนะ
คำถามข้อสุดท้ายนะครับผีอะไรน่ารัก
ก็หนูไงคะ
เอ้ย
พี่รักน้องนุ้ยอ่ะ
อะไรนะอะไรนะ
รักน้องนุ้ยอ่ะ
เราน้อง
ใช่
แปลว่าอะไร
แปลว่าอะไร
ภาษาใต้ไง
พี่รักน้องสาวอะไรอย่างเงี้ยใช่
อ๋อ
วันนี้โอ้โหนี่อาหารนี่
แป๊กเลยพี่รักน้องนุ้ย
นี่
วันนี้
อย่าลืมนะว่านี่เอาหัวนมหนูนะพี่
ค่ะ
ได้ข่าวว่า
ไอ้นี่ผมน้องเขา
ที่นี่นี่คืออาหารก็อร่อยด้วย
อร่อย
นอกจากว่ามี
มาก
ดนตรีเพราะน้องๆสวยอาหารก็ยังอร่อย อะไรที่แบบว่า เนี่ย
หัวกุ้งหรือหัวนมพี่
นี่
หัวกุ้งหรือหัวนม เที่ยววางก่อนวางก่อน วางก่อน
ป้อนให้พี่เขาชิมอ่ะเป็นไง
ตอนไป
ลาบกุ้งทอด
เดี๋ยวป้อนน้องดีกว่า
แทบจะกินด้วยกันแล้ว
ลุ้นเป็นการลุ้นเป็นการลุ้นไปกับน้องว่ารสชาติเป็นยังไงไม่
อย่าป้อนจากมืออย่างนี้เอาปากมาป้อนเลย
เฮ้ย ไอ้เหี้ย ที่นี่นี่เมนูเด็ดนี่คืออะไรอ่ะ
เด็ด หนูเนี่ยแหละค่ะ
เฮ้ย
มันก็เด็ดหลายอย่างอ่ะพี่มันอร่อยหลายอย่างค่ะ
อร่อยเลย
เราจะมาเล่นเกมกัน เกมก็มีว่าทอยลูกเต๋าได้ 8 คนขวากิน
ค่ะ
ได้ 7 คนซ้ายกิน ได้
กิน
กินเอง
9 กินเอง
เอง
เปลี่ยนจากกินมาจับนมได้ไหม
มันมุ่งมากเลยอะ
ไม่ได้ไหมล่ะ
มุ่งมากเลยนะ
ได้ไหมล่ะ
ไอ้เหี้ยมันจะเป็นการหื่นกามไปว่ะแต่ว่าไม่น่าหื่นกามอ่ะจริง
ไม่เท่าไหร่ไม่เท่าไหร่
ใช่ไม่เท่าไหร่
แต่มันชัดแต่มันชัด
ใช่ใช่ใช่
สัมผัสสัมผัสก็ได้พอสัมผัส
สัมผัส
สัมผัสดีว่าสัมผัสหรือว่าสูดดมก็ได้อะ
รู้จักเลย
อ้าวได้
เริ่มจากมึงก่อนละกัน
เริ่มจากผมก่อน
โอเค
หนึ่งสอง
ไป
สาม
อุ้ย มาสูง
แปด
8 ขวา
ขวาพี่วิ
เรียบร้อย ขวาคนขวากินครับผม ผมบอกฮะ
บอลนะนะ
กู
เฮ้ย
ลุ้นดีกว่า กูลุ้นดีกว่า
บัง
พี่ไม่ได้รุนตรงนั้นรุนตรงนี้
อ๋อ
เฮ้ยวะ
อะอะไร
ทำงานก่อน
ทำไรอ่ะ
ทำงานก่อน
ไม่ใช่เช็ครอยสักน้อง
เก้ากินเอง
9 กินเอง
คอแห้งเหรอทำจริง
ใช่คอแห้งคอแห้งค่ะคอแห้ง
คอแห้งใช่ไหม คือกินคือกะแล้วเกมนี้กะคือกินคนเดียวเลย
ใช่ใช่
โอ้โหตายแล้ว
ระดับนี้แล้ว
นะอะไรนะโอเคโอเคสู้ๆนะ
ไม่ใช่ค่ะพี่อยู่ตรงนี้ค่ะ
อ๋อ ไป เป็นไง
อืม
เบาๆสองแก้ว
อ้าว ตาเราอีกอ่ะเนี่ย
อ่ะหนูใช่ไหม
อ่า
อ๋อตาคนนี้
โอ้ เก้าว่ะหอม
รอดค่ะ
รอดไม่เป็นไรพี่ถอยต่อหกต้องทำไงอ่ะ
6
พี่ทัศน์
ไม่
รอดเหรอ
ไม่มีอะไรค่ะ
ต้องอะไร
อ๋อก็ตาคนต่อไปเลย
ก็คือตาคนต่อ
ตา
อ๋
ไปเลย
ตาพี่หนูรอดหนูรอด
อ9 กินเอง
ก้าวกินเองค่ะ
ให้เลย เออลีลานะ
แบบว่าสามฝาไปเลย
เขาเรียกว่าปริมาณที่ความรักให้นะ
เฮ้ย
โอ้ ย
เฉียบ
สู้ๆนะคะ
กูว่ามันไม่ทันได้ทัน
สู้ๆนะคะ
ไม่ทันอุ้ย
อุ้ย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 
เอ้ยเอ้ย
อุ้ยอะไรตั้ง
เป็นคนที่โดนสะกิดหัวนมไม่ได้
อ๋อเซนซิทีฟตรงนี้เลย
สะกิดหัวนมปุ๊บน้ำเดินเลยสะกิดไม่ได้เลยนะ
เป็นไงความรักที่หนูให้ ปริมาณ
ชัดเจนมาก
อ่ะ
ยังไง
รอบสุดท้ายดีกว่าให้น้องเป็นคนเล่น
ใช่ว่าให้คนข้างกินนี่
ไม่ได้อีกแล้วเบิ้ลเลือกใครก็ได้
เบิ้ล
เนี่ยเลือกใครก็ได้
พี่รู้ว่าเราไม่ทำพี่หรอกพี่รู้
ทำค่ะต้องกินนะคะ
ไม่ทำหรอกจริงนะกูว่าจบเมื่อกี้ก็ดีอยู่แล้ว จริงๆคือไม่ต้อง
นี่เทปแรกล่อไปครึ่ง
ใช่คือไม่ต้องมาวอนหาคนกินหรอกจริงนะเอาจริงคือวอนจัดเป็นไงอ่ะ
มึงเอง
ใช่แล้วกูโดนเองไง
ไม่เอาตรงนี้เอาตรงนี้
มันจะหกอะสิคะเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ
ไม่จับไว้จับไว้
เขาถนัดเลย
เขา
ขอถนัดเลย
ยังไงก็ไม่หก
ไอ้น้องรัก
เฮ้ยมันสัมพันธ์กันว่ะ
ไอ้เหี้ยรักกันเฉย
ดูท่าจะหัวด้วย
โอ้
พี่หมดแล้วค่ะหมดแล้วค่ะพี่ อย่ากระดูดนม
ค่อยเอ็นเลยว่ะ
สุดท้ายให้น้องเปิดวาร์ปดีกว่าส่วนเบอร์โทรเดี๋ยวให้พวกพี่ให้จีให้พวกพี่ไป
ส่วนตัว
ใช่
เบอร์อะไร
ไลน์ผมไลน์
เบอร์รองเท้า
เอาแล้ว
เป็น Facebook ค่ะ
Facebook
มิจังมิสโยะค่ะ
มิจัง
ญี่ปุ่นมาเลย
นี่ตามข้างล่างนี้เลย
น้ำหวานอาริยาค่ะ
น้ำหวานอาริยา
ภาษาอังกฤษนะคะ
น้ำหวานอาริยา แล้วก็จุดนมโตภาษาอังกฤษ
ไม่โต
ไม่โตอ่ะ
ไม่โตนะพี่
เราไปโฟกัสที่นมแต่แล้วอ่ะเอาดี
ก็พี่มองกันแต่ตรงนั้นนะ หน้าไม่มอง
มาแล้วครับสำหรับสาวกที่ชอบเหล่าสาวๆต้องที่นี่เลยครับแอดขับ7สมัครง่ายเล่นง่ายจ่ายโคตรไวสมัครกันเลยครับ บอกเลยว่าได้มีทุนได้เสียวกับน้องๆกันอย่างแน่นอนจ้า
ๆสุดท้ายเลยนี่คือรายการคือแบบที่เด็ดรายการเราคือ FC เนี่ยจะต้องเรียกร้องรอยสัก รอยสักขอดูหน่อยได้ไหม
ได้ค่ะ
โอเคมา
โอ้โห
ต้องท่านี้ป่ะ
พี่
โอ้โห
พี่
ครับ
ต้องขนาดนั้นแล้วค่ะน้องไม่ตกเก้าอี้หรอกค่ะ
น้องเขาเนื้อถลอกวะเนี่ยโอ้โห
ไม่ใช่กล้องซูมได้หรือเปล่าชัดหรือเปล่า
ชัดแหละ
นี่ถ้าเกิดกล้องไม่ได้ไงบอกพี่พี่ได้จัดหมุนให้
ได้
มือตูด
บนตังบนตังโอ้ โอเค เห็นไหมเขาบอกโอเคทำหน้าไม่พอใจนะ
อุ้ยหน้าแดงมากพี่
โหหน้าแดง
สำหรับวันนี้
เรามีหรือเปล่า
ไม่มีค่ะ
ไม่มีแอบซ่อนตรงหัวนมหรือเปล่า แอบซ่อนหรือเปล่าโอเค ดื่มแพงไหม
ไม่แพงค่ะ
เท่าไหร่ฮะ
ดื่มละ130ค่ะ
ถูกมากโอ้ย คือร้านเนี่ยบรรยากาศมันดีอยู่แล้ว ใช่คือร้านเนี่ยบรรยากาศน่านั่งดนตรีเพราะอาหารอร่อย แล้วมาเจอกันน้องๆที่
น่ารัก
โอ้โหคือมาเนี่ยคือ feel เนี่ยมาเจอน้องๆนะ feel แฟนเลยนะ คือน้องขี้เล่นมาก จริงๆขี้เล่นแล้วแบบ ไม่ห่วงตัวด้วยนะกับดื่มราคาแค่130เขาบอกเลยว่ามาที่นี่ที่เดียวคือแม่งจบคือคุ้มมากจริงๆแล้วน้องๆ entertain นี่ไม่ต้องพูดถึงดีกว่ามึงดูจากคลิป รายการดีไม่ดีดูจากคลิปรายการเนี่ยอ่ะยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe กับรายการเราด้วยแล้วก็ที่สำคัญคือเสื้อติดอ่างยังขายอยู่นะ คนที่ทักมานี่ยังขายอยู่โอเค
ติดอ่าง
ติดอ่างใช่
ติดอ่าง Channel
โอเค
อย่าลืมไปกดไลค์ช่อง YouTube ด้วยครับ
ใช่โอ้ยตอนนี้กำลังมา
ใช่ครับ
YouTube กำลังแรงตอนนี้เด้งคือเด้งเนี่ย มันเด้งเยอะจนต้องปิดเครื่องนะเพราะมันเด้งไม่หยุด
มันค้าง
ไอ้สัตว์
ตอนนี้
สำหรับวันนี้ก็ให้น้องฝากร้านดีกว่าอ่ะสุดท้ายแล้วให้น้องฝากร้านครับ
ฝากร้าน Heaven High นะคะวันที่ 4 พฤศจิกายนนี้ จะมีคอนเสิร์ตของ Slot Machine ค่ะ จะมีราคาสำรองโต๊ะได้ที่เพจ Heaven High ได้เลย จะมีราคาโต๊ะตั้งแต่ 2,000 บาทขึ้นไปเริ่มต้นค่ะ
วันที่เท่าไหร่นะ
4 พฤศจิกาค่ะ
ส่วนวันที่ 10 พฤศจิกาก็คอนเสิร์ตพี่อิวอินสลิก
ที่นี่เหรอ
ไม่รู้ว่าที่ไหน
ก็ยังงงคิดอยู่ว่าที่ไหนวะ
ไม่รู้
เราเงียบเลย
น้องก็บอกอุ้ยมาเหรอ
ไม่รู้เหมือนกัน ไม่รู้ที่ไหนเหมือนกันไม่รู้เหมือนกันโอเคสำหรับวันนี้ก็รบกวนน้องมามากพอแล้วก็ขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับ